โอ้ยพี่ป่านแก้วครับเลิกร้องไห้ได้แล้วครับ
โอ้ยแกจะร้องทำไมวะแกไม่ได้แท้งลูกซะหน่อย
ก็ป่านแก้วดีใจนี่คะที่ลูกไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วครับพี่ป่านแก้วรู้ไหมครับครั้งแรกที่ลิงเห็นพี่ป่านแก้วเลือดออกนะครับลิงก็ตกใจหมดเลยนะว่าพี่ป่านแก้วเนี่ยจะเสียลูกไปซะแล้ว
ฉันก็เตือนมาแล้วชอบทำอะไรให้มันแปลกๆแหวกแนวไปเรียนแบบคู่รักดาราไงถ่ายพรีเวดดิ้งอยากจะถ่ายริมถนนก็ถ่ายถ่ายบนรถเมล์ก็ถ่ายดูสภาพเด้เหมือนนางตานีกับสังทองอยู่เนี่ย
โอ้
คุณตุ้ยคะ ชุดถ่ายพรีเวดดิ้งของคุณตุ้ยที่อยู่บนรถตู้แมวลงหมดแล้วค่ะ
ขอบใจมากแมว
คุณตุ้ยคะป่านแก้วขอโทษด้วยนะคะป่านแก้วไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
เชอะ
หายโกรธป่านแก้วนะคะ
เชอะ
อุ้ย
หายโกรธป่านแก้วนะคะ
เชอะ โอ้ย พอแล้วคนเขาอยู่เยอะแยะหมดเนี่ย
งั้นเรากลับไปทำที่ห้องกันค่ะ
เดี๋ยวมาทิ่มเบ้าตาแตกเลยอายเขามั้งเนี่ย เออฉันหายโกรธแกแล้วก็ได้ที่ฉันทำอ่ะ ก็เพราะลูกนะ
แต่
เดี๋ยวก่อน แกต้องสัญญากับฉันไว้ก่อนนะ ว่าจากนี้ไปแกจะมาใช้ชีวิตโลดโผนไม่ได้นะ เพราะว่าแกนะมีลูกอยู่ในท้องแล้วถ้าลูกในท้องเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันจะอยู่ยังไง
ป่านแก้วคิดไม่ผิดเลยนะคะที่เลือกคุณตุ้ยเป็นสามีอ่ะคุณตุ้ยเนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ฉันทำเพราะฉันห่วงลูกเว้ย
แหม บอกเขาไปเถอะที่ทำไปอ่ะเพราะว่าเป็นห่วงพี่ป่านแก้ว นี่พี่ป่านแก้วรู้ไหมครับตอนที่พี่ป่านแก้วหายตัวไปนะครับพี่ตุ้ยเนี่ยตามหาหอบแล้วหอบอีกหาไงก็ไม่ยอมหยุดหาครับ
จะเล่าทำไม เล่าทำไม
โถคุณตุ้ยช่างดีกับป่านแก้วเหลือเกินนะคะ
กูตกใจเว้ย
ตกใจ
ตกใจดิก็แหมก็มันหายไปก็ตกใจธรรมชาติ
โอ้ น้าตุ้ยครับน้าตุ้ยอย่าปากแข็งเลยลูกโป่งรู้ว่าน้าตุ้ยเป็นห่วงพี่ป่านแก้ว
เออ ลึกๆก็เป็นห่วงมันเหมือนกันนะ
โรแมนติกมากเลยคนนี้
เป็นห่วงและรักหรือเปล่าคะ
แน่ได้คืบจะเอาศอกเดี๋ยวเถอะ
ไม่รักจะปั้มนะ
โอ้ยรักจ้ะรักมากเลย
เออกลัวเมีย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 
ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะที่ช่วยเราสองคนถ่ายพรีเวดดิ้งอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะดีซะอีกแมวจะได้มาดูงานด้วยถ้าหากว่าานแมวกับพี่เป๋เนี่ย แมวจะได้ทำตัวถูกไงคะ
ดีเลยครับพี่แมว งานระดับพี่แมวนะครับ ลิงเห็น location location หนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ ตอนที่พี่ตุ้ยกับพี่ปั่นแก้วเนี่ยถ่ายนะครับ มุมนี้นะครับ มีแสงแดดอ่อนๆ ควันบางๆ สวยมากเลยครับ
อุ้ยอุ้ยตรงไหนเหรอคะ
หน้าเมรุ
โอ้วนสามรอบแล้วก็เผาแว่ จะบ้าเหรอไม่น่ารัก
ที่ตรงนี้ยังคงมีรัก ถ้าเธอเหนื่อยนัก ให้มาพักใจ จะคอยพันแผลจะคอยป้อนยา จะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ